สวัสดีค่ะวันนี้ช่องรุ่งสองหกสี่ channel ก็มากันอีกแล้วนะคะ สำหรับนวนิยายสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษ กำเนิดปณิธานทำนานนวนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลี ซึ่งในตอนนี้เป็นตอนที่สิบแล้วนะคะเรื่องเสือหนวดแมว บรรยากาศในวังของจางซื่อเฉิงเต็มไปด้วยเสียงของความรื่นเริงคึกคะนองภายในห้องที่ดับแสงตะเกียงหวังอิงสงเอนกายนอนฟังเสียงแห่งการเฉลิมฉลองท่ามกลางความมืด แล้วหาได้ข่มตาหลับลงเขาจึงลุกขึ้นเดินออกไปยืนอยู่นอกชาน คิดถึงหลิวเย่เอ๋อ จันในตาดวงนั้นได้นำทางเขามาทว่าคืนนี้มันถูกเมฆบัง นับแต่วันแรกที่ก้าวเดินออกจากโรงงิ้วมาเขาเชื่อว่าการกู้ชาติจะบรรลุผลด้วยการตรวจตราและรักษาความเที่ยงธรรม เพียงไม่กี่ปีล่วงผ่าน หลังเข้ายึดครองชางโฉ บัดนี้จางซื่อเฉิงได้กลายเป็นเฉิงหวางแห่งอาณาจักรต้าโจวตามการเสนอแนะของหลอกว้านจงท่ามกลางความพึงพอใจของทุกฝ่าย จางซื่อเฉิงแต่งตั้งคนแซ่เดียวกัน ให้มีตำแหน่งถ้วนหน้าและสร้างวังสำหรับอ๋องเดินทางไปไหนมาไหนด้วยรถทองเทียมม้า หกตัวภายในวังยังมีงานจัดเลี้ยงกินโต๊ะทุกสามวันจนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วและเมื่อครู่เขาก็ยังเพิ่งออกมาจากงานเลี้ยงที่แสนน่าเบื่อนั้นระหว่างนั้นได้ยินหลอกว้านจงพาจางเหวินซางที่เมาเป๋กลับมาถึง จางเหวินซางเอาแต่พร่ำว่าสุราเลิศรสสุราเลิศรส ส่วนหลอกว้านจงก็ส่งเสียงตลอดทางว่าพี่รองระวังหน่อย หวังอิงสงหัวเราะกับสิ่งที่ได้ยินแม้ว่าในระยะหลังเขากับน้องร่วมสาบานต่างมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เมื่อเสียงของจางเหวินซางเงียบไปในห้องของเขาและรอจนกระทั่งห้องของหลอกว้านจงจุดตะเกียงขึ้น หวังอิงสงจึงเดินผ่านห้องของจางเหวินซางไปสู่ห้องของหลอกว้านจง ค่ำคืนนี้เขาอยากเปิดใจถึงความไม่เห็นด้วยกับน้องสามเป็นครั้งแรกนับแต่เป็นพี่น้องกันมา หลอกว้านจงกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าดวงตะเกียงเงาของเขาใช้อยู่บนผนังด้านหลังท่วงท่าองอาจราวพยัคฆ์หนุ่มบนโต๊ะเต็มไปด้วยคัมภีร์พิชิตยุทธหลายฉบับวางกองอยู่เบื้องหน้า ระยะหลังเขามักจะเห็น เขาตั้งใจศึกษามันอย่างขมักเขม้น เสียงของหวังอิงสงดังขึ้น ซีเอ๋อส่งหนังสือมาให้อีกแล้วเหรอ หลอกว่านจงเห็นพี่ใหญ่ยังไม่เข้านอนก็ชักชวนให้นั่งลงสนทนา หนังสือเหล่านี้ท่านอาจารย์ซือได้อ่านเป็นผู้เลือกส่งมาเพื่อประโยชน์ต่อการใหญ่ หวังอิงสงจึงว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าตอนนี้เจ้าคงกลายเป็นนักกลยุทธ์แทนนักประพันธ์บทอุปรากรและกระมัง แม้จะเป็นการตั้งข้อสังเกต แต่หลอกว้านจงก็ชะงักขึ้นมา เพราะน้ำเสียงที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้น มีท่าทีห่างเหิน คล้ายเป็นการดูแคลนชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เขาต้องการอธิบายตนเอง พี่ใหญ่คงไม่เห็นด้วยที่ข้าเสนอให้จางซื่อเฉิงขึ้นเป็นโจหอง สีหน้าของหวังอิงสงบอกถึงความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่เหมือนกัน เขาเอ่ยวาจาเนิบนาบแฝงด้วยความอ่อนโยนเหมือนเคย การแนะนำให้เขาตั้งตัวเป็นใหญ่ก่อนอย่างนั้น จะดึงดูดคนประจบสอพลอเพื่อหวังในลาภยศเข้ามาหา และกระบวนการกู้ชาติก็จะไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นจะเอาแต่ความสะดวกสบายมักง่ายเข้าว่า แล้วหวังอิงสงก็เล่านิทานชาวบ้านเรื่องหนึ่งให้ฟัง ว่าตอนโชโฉตั้งตัวเป็นวุยอุยนั้น รังแต่หาความสุขสบายใส่ตัว เขาสั่งให้สร้างวังใหม่ สั่งให้หาพันไม้พิเศษมาปลูกในสวน ปากก็อยากกิน แต่อาหารหายาก มีอยู่วันหนึ่ง โจโฉนึกอยากกินส้มจากเมืองปุนจิว จึงให้คนดั้นด้นไปหามา แล้วโจจูก็ออกมาแสดงอภินิหาร ทำให้ส้มมีเนื้อในที่กลวงเปล่า พอโจโฉปอกเปลือกออกจึงพบแต่ความว่าง ทว่าฝ่ายโจจูและแกะเปลือกแล้ว กลับมีเนื้อที่หวานฉ่ำ ส้มมีแต่เปลือกข้างในกลวง เหมือนตำแหน่งอ๋องของโจโฉนั้นไม่มีค่าอะไร โจโฉได้แสดงธรรมว่าผลส้มนี้มีเนื้อหวานฉ่ำนั้น คือความแท้จริงของสรรพสิ่ง และจวนโจโฉให้ออกบำเพ็ญกุศลด้วยกัน แต่โจโฉไม่พอใจมาก สั่งให้จับโจจูมาตัดหัว แล้วโจจูก็กลายเป็นนกกระเรียนบินหนีไปเสียก่อน และฝากคำพูดไว้เพียงว่า เจ้าหนูเดินดินตามหลังเสือทอง เช่นคนทะเยอทะยานมากเล่ชั่วคืน ผ่านพ้นหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง หลอกว้านจงจึงถามขึ้นว่า พวกเราเป็นเหมือนพรานที่ตามล่ากวางมาจนถึงกลางป่าแล้ว ยังสงสัยต่อเป้าหมายที่อยู่ในใจอีกหรือพี่ใหญ่ หวังอิงสงจึงว่า ถ้าข้าเป็นนักแสดงงิ้ว และเจ้าเป็นคนเขียนบทละคร ข้าและเจ้าคงอยากให้คนดูได้รับความสุขจากงานของพวกเราด้วยกัน หลอกว้านจงคิดทบทวนตามถ้อยคำของหวังอิงสง และเป็นอีกครั้งที่เกิดความไม่เห็นด้วยกับพี่ใหญ่ หากสร้างบทอุปรากรของตัวเอง เขาจะมอบความคิดที่ดีงามให้กับผู้คน ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ความสุขเท่านั้น และเมื่อมาเป็นที่ปรึกษาของจางซื่อเฉิง เขาก็รู้สึกอย่างเดียวกันว่าจะต้องทำให้จางซื่อเฉิงเกิดสำนึกในการปกครองบ้านเมืองด้วยคุณธรรม และด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงใจนั้น เขาเชื่อมั่นว่าตัวเองจะทำได้สำเร็จ แต่เมื่อเห็นท่าทีของหวังอิงสง เขากลับไม่แน่ใจขึ้นมาอีก และรู้สึกว่าหวังอิงสงอาจจะมีอคติกับคนร่ำรวย ขณะที่จางชื่อเฉิงเชื่อฟังและทำตามคำแนะนำของเขาทุกอย่าง ภายใต้การบอกบทของผู้ประพันธ์ จางซื่อเฉิงเป็นนักแสดงซึ่งเล่นตามบทที่วางไว้อย่างเคร่งครัด และเขาก็เชื่อว่าหากมีบทที่ดีพอจะเป็นใครแสดงก็คงเหมือนกัน แต่หวังอิงสงอาจจะเชื่อว่าพลังของนักแสดงต่างหากที่ทำให้ผู้ชอบผู้คนชื่นชอบ แล้วต่อละครเรื่องหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาจากบทที่ยอดเยี่ยม หรือจากนักแสดงที่ยอดเยี่ยมกันแน่ หลอกว้านจงจึงถอนหายใจอย่างหนักหน่วง ข้าเข้าใจที่พี่ใหญ่กล่าว ทว่าสวีโซ่อุยตั้งตุยเป็นอ่องเต้แห่งอาณาจักรเทียนหวัน กัวจือซิงเป็น ชูย่างอ๋อง และหลิวฟูตงก็สถาปนาหลานหลินเอ๋อเป็นเสี่ยวหมิงอ๋อง ถ้าจางซื่อเฉิงไม่ตั้งตัวเป็นอ๋องบ้าง คนก็จะแห่ไปเข้าร่วมกับกลุ่มที่มียศศักดิ์กันหมด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนฐานะของจางซื่อเฉิงให้เหมาะสมตามสถานการณ์ และใช้สถานภาพนั้นให้เป็นประโยชน์ แต่จิตใจเดิมแท้หาได้จำเป็นต้องเปลี่ยนตาม หวังอิงสงว่า ตอนนี้การกู้ชาติกลายเป็นเรื่องแย่งชิงความเป็นใหญ่ของผู้นำกลุ่มต่างๆไปแล้ว แต่ข้าก็ยังเห็นคนที่มีคุณสมบัติเพียงพอ พี่ใหญ่กับพี่รองคลางแคลงในคุณสมบัติของจางซื่อเฉิงมาตั้งแต่แรก แต่สำหรับข้าเห็นว่าเราสามารถเสริมการแสดงให้เขาได้ด้วยบทบาทที่ครบถ้วน เขาเว้นจังหวะ บอกกับพี่ใหญ่ตามตรง สำหรับข้ามันไม่ต่างอะไรกับการเขียนบทงิ้ว เมื่อหลอกกว้านจงเผยความตั้งใจของตนออกมาเช่นนั้น หวังอิงสงก็ยิ้มด้วยอารมณ์ที่ผ่อนคลาย โบราณว่าสามคำไม่พ้นวิชาชีพตนที่เป็นเช่นนี้เอง เรื่องคู่ชาติเจ้าคงยังคิดเหมือนบทละคร คอยบอกบทให้คนเล่นตาม แล้วสำทับว่า แต่วิสัยมนุษย์ไม่ชอบเล่นตามบทที่คนอื่นเขียนให้หรอกนะ ต่อให้เป็นบทบาทที่เหมาะสมก็ตาม เพราะแต่ละคนต่างก็มีเรื่องที่อยากแสดงอยู่ในใจกันทั้งนั้น แต่เอาเถอะ ข้าเชื่อในฝีมือของเจ้า และจะเล่นตามบทที่เจ้ารังสรรค์ไปจนจบสมบูรณ์ นั่นเป็นคำมั่นของหวังอิงสง ด้วยท่าทีราวกับนักแสดงคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าบทอุปรากรเรื่องนี้จะต้องดีแน่ แล้วเขาก็ลุกขึ้น บอกว่ารบกวนน้องสามมานานแล้ว สมควรจะต้องไปเข้านอนเสียที หลอกว้านจงจึงเดินไปส่งด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าจะปรากฏรอยแยกทางความคิด แต่ระหว่างพี่น้องก็ไร้ซึ่งความคลางแคลงต่อกัน หวังอิงส่งกลับออกไปแล้ว หลอกว้านจงมองกองคัมภีร์พิชัยยุทธเลื่องชื่อหลายยุคที่วางอยู่เบื้องหน้า มันได้ผ่านสายตาสั่งสอนนักกลยุทธ์มาแล้วกี่ราย และทำให้เกิดสงครามกับสันติภาพมาแล้วกี่ครั้ง เขาศึกษามันเพราะคิดว่าจะช่วยให้เกิดความสำเร็จได้เช่นกัน มันเป็นคนละสถานะกับตอนที่เขาชอบดูงิ้วอย่างหลงไหล เขาอยากเป็นนักประพันธ์อุปรากร แต่เชื่อมั่นว่าจะสามารถสร้างโลกที่ทำให้ผู้คนเชื่อและฝันในสิ่งเดียวกัน อาจเป็นเสียงหัวเราะหรือหยาดน้ำตาจากความซาบซึ้งในเรื่องราวที่ได้รู้เห็น เพราะใจกลางของมนุษย์ ต่างก็เหมือนกัน แต่นี่ไม่ใช่เวทีงิ้วที่จะเล่นให้คนหัวเราะร่าน้ำตารินเท่านั้น มันเป็นสนามรบของการช่วงชิงอำนาจ ต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะกันทั้งสิ้น เขาเฝ้าอ่านสถานการณ์อย่างคนเขียนบทละคร และเห็นว่าซวีโซ่หุยเป็นตัวละครที่อ่านง่าย ภายใต้บทบาทตื้นเขิน ด้วยเชื่อว่ากำลังมากที่สุดจะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ ตามคำยุยงของเฉินโยเลี่ยง แต่สวีโซอุยก็แสดงบทโดยไม่ได้สนใจอารมณ์ร่วมของผู้คนเลยแม้แต่น้อย เขาวางตัวหางการเกินไปจนคนไม่ชอบ ดังนั้นจิตใจของประชาชนจึงตกไปอยู่กับตัวละครอย่างเสี่ยวหมิงหวางกันหมด เพราะเสี่ยวหมิงหวางขานรับนามแห่งราชวงศ์เก่าของชาวฮั่นที่ล่มสลายไปแล้ว นับว่าหลิวฝูทงเป็นคนเชิดหุ่นที่เข้าใจชาวบ้านใช่น้อย ทั้งตัวเองก็ได้รับความชื่นชมด้วย ซึ่งเป็นบทที่เขาเลือกเล่นมาตั้งแต่สมัยแรก ก่อตั้งกองกำลังโพกผ้าแดงกับหานสารธง บทนี้สำคัญแต่ไม่มีใครสังเกตเท่าใดนัก เพราะคนดูจะเจาะจงมองไปที่ตัวแสดงนำโดยตลอด แต่ตัวละครที่น่าสนใจที่สุดคงเป็นจูหยวนจาง เพราะเขาเล่นบทนำแต่กลมกลืน แทบไม่มีความโดดเด่นล้ำหน้า และแต่ละครั้งที่มีโอกาสสร้างชื่อเสียงครึกโครม เขาจะทำให้มันเป็น ความภาคภูมิใจของกัวจื่อซิง และทุกคนร่วมกัน จูหยวนจางไม่เล่นตามบทของใคร แต่ก็ไม่ขัดขืน และจะทำให้คนอื่นคล้อยตามอย่างเป็นไปเอง เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองขึ้นถึงจุดสุดยอด เพราะเข้าใจธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งว่า เมื่อถึงที่สุดแล้วจะต้องย้อนกลับ นั่นทำให้เขาถนอมพลังและความนิยมไว้ได้ตลอด เมื่อกลุ่มต่างๆแย่งชิงความเป็นใหญ่กันเช่นนั้น หลอกว้านจงจึงต้องเสนอให้จางซื่อเฉิงเป็นเฉิงหวางในนามอาณาจักรต้าโจว ซึ่งเป็นนามแห่งความเจริญทางการปกครองของอาณาจักรจีนโบราณ ด้วยเชื่อว่าจางซื่อเฉิงจะเป็นผู้ปกครองที่ดีเปี่ยมด้วยคุณธรรมไปด้วย และตอนนี้เขาก็หวังว่าการกู้ชาติ ในความคิดฝันของเขาจะเป็นบทอุปรากรที่นำทุกคนไปสู่สันติภาพ และมีตอนจบซึ่งเปี่ยมไปด้วยความสุขเป็นล้นพ้น นั่นก็เป็นเรื่องของเสือหนวดแมวซึ่ง เป็นนวนิยายสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีนะคะสำหรับตอนต่อไปนั้นเดี๋ยวเราค่อยติดตามชมต่อกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ